อุทัยชี้ สส.ยุคนี้ไม่ได้ขี่ควายเข้าสภา ประธานสภาไม่จำเป็นต้องแม่นข้อบังคับอายุมากน้อยไม่สำคัญ วันที่ 25 พฤษภาคม 2566 นายอุทัยพิมพ์ใจชน อดีตประธานรัฐสภา ให้สัมภาษณ์ถึงมุมมองบทบาทประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่ถูกจับตาว่าจะเป็นผู้มาจากพรรคที่คะแนนเสียงอันดับหนึ่งหรือจากพรรคร่วมรัฐบาลว่า ในอดีตส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนของรัฐบาล เพราะรัฐบาลมีหน้าที่ขับเคลื่อนและหลายอย่างต้องผ่านสภาเพื่อควบคุมการผลักดันกฎหมายของรัฐบาล แต่โดยจรรยาบรรณและรัฐธรรมนูญกำหนดว่ารัฐสภาต้องวางตัวเป็นกลางในทางหลักการ แต่ในทางปฏิบัติต้องเป็นคนของรัฐบาล ส่วนตัวมองว่าผู้ที่ทำหน้าที่บนบัลลังก์ควรจะเป็นเหมือนคอนดักเตอร์ การควบคุมอยู่หรือไม่ หากผู้ฟังฟังจนจบได้ดีก็ประทับใจ ประธานสภาก็เช่นกัน หากควบคุมสมาชิกให้บรรยากาศการประชุมเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ควรมีความเป็นอิสระขาดจากพรรคการเมือง และโดยมารยาทจะไม่ไปเข้าร่วมประชุมกับพรรค เมื่อถามว่าการควบคุมการประชุมต้องใช้ประสบการณ์หรือไม่ นายอุทัยกล่าวว่า สมัยที่ตนทำหน้าที่ก็เป็นสสได้2สมัย ก็มาทำหน้าที่เป็นประธานสภา นับว่าตนก็เป็นผู้แทนใหม่เช่นกัน ส่วนจะต้องแม่นข้อบังคับการประชุมด้วยหรือไม่ ตนคิดว่าไม่มีความจำเป็น เพราะคุณภาพของสสสมัยนี้ไม่ได้ขี่ควายเข้าสภาแล้ว เป็นผู้มีการศึกษา แค่ข้อบังคับการประชุมไม่เกิน100หน้า เชื่อว่าสมาชิกก็สามารถอ่านและทำความเข้าใจได้ ส่วนพรรคจะเลือกใครมาทำหน้าที่ก็ย่อมเลือกคนที่เคยอยู่ในสภาอยู่แล้ว ผ่านตาในเรื่องของการประชุมและปัญหาระหว่างการประชุมสำคัญอยู่ที่ใจต้องวางตนเป็นผู้ใหญ่นายอุทัยกล่าว นายอุทัยกล่าวว่าตำแหน่งทางการเมืองถือเป็นตำแหน่งใหญ่ คนที่อยากเป็นใหญ่หรือเป็นใหญ่แล้วก็ต้องใหญ่ให้เป็น ถ้าเป็นใหญ่และใหญ่เป็นก็ย่อมไม่มีปัญหาตำแหน่งประธานสภาถ้านึกถึงตัวเองเป็นคอนดักเตอร์จะทำให้การประชุมเกิดความสนุกสนานได้ด้วย ไม่ให้มีการโดดร่มของสสหรือทำให้สสเบื่อหน่ายการประชุม รวมถึงประชาชนที่ติดตามก็จะรับผลงานได้ และมีท่วงทีวาจาที่น่าฟัง ซึ่งสสสมัยใหม่มีความเก่ง ขยันค้นหาข้อมูล ไม่จำเป็นต้องเอาคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ถ้าค้นหาข้อมูลได้เยอะกว่าก็มีประสบการณ์เหมือนกัน มองว่าเวลานี้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปในลักษณะรัฐบาลผสม ผู้ที่จะมาชิงชัยตำแหน่งประธานสภาก็ควรจะเป็นคนที่ตกลงกันในพรรคร่วมรัฐบาลแล้ว ส่วนตัวไม่อยากให้กังวลในเรื่องของอายุผู้มาทำหน้าที่ เพราะคนอายุน้อยทำตัวเป็นผู้ใหญ่ก็มี พร้อมกับอยากฝากถึงประธานสภารุ่นต่อไป อย่าคิดว่าบ้านเมืองต้องเป็นของเรา แต่บ้านเมืองเป็นของประชาชน ยึดประชาชนเป็นหลักฟังเสียงข้างมากที่มาจากประชาชน นายอุทัยกล่าว